ต่อมาครับดูข้อสอบ NP 40 ครับบอกว่า r เท่ากับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r cross r โดยที่ y เท่ากับไอ้ก้อนนี้ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ครับโดเมนพิจารณาโดเมนก่อน โดเมนคืออะไรโดเมนก็คือ y เท่ากับเทอม x เทอม x เรียบร้อย square root สี่เหลี่ยมครับจับสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0ก็จะเป็น9ลบ x กำลัง2มากกว่าเท่ากับ0แสดงว่า x กำลัง2ก็น้อยกว่าเท่ากับ9 x ก็น้อยกว่าเท่ากับบวกลบ3ถูกปะ โอเคเพราะฉะนั้นเอาไปเขียนช่วงก็คืออะไรครับลบ3ถึง3ถูกไหม ช่วงปิดน้อยกว่าตอบช่วงลบแบบนี้ก็คือมากกว่าเท่ากับลบ3น้อยกว่าเท่ากับ3จริงไหมจริงครับกอไก่ถูก โอเค ต่อมาหา range r ครับหา range r เปิด range ก็คืออะไรครับ range ก็คือ x เทอม y ถูกไหม ถ้าทำวิธีจริงก็คือ step ที่1 range r เนาะ y มากกว่าเท่ากับ0ถูกป่ะ step ที่2คืออะไร step ที่2ก็ยกกำลัง2สองข้างก็คือได้ y กำลัง2เท่ากับ9ลบ x กำลัง2ถูกป่ะ แล้วก็ x กำลัง2เท่ากับ9ลบ y กำลัง2แบบนี้ เคลียร์เนาะแล้วก็เอาไปหาอีกครับก็คืออะไรเจออะไรกำลัง2จับอีกฝั่งมากกว่าเท่ากับ0ก็คือ9ลบ y กำลัง2มากกว่าเท่ากับ0ได้ y กำลัง2น้อยกว่าเท่ากับ9 y ก็คือน้อยกว่าเท่ากับบวกลบ3โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับ นี่ เราก็จะได้ เขียนตรงไหนดีเขียนข้างบนแล้วกันเนาะลบ3กับ3น้อยกว่าตอบช่วงลบแต่ตัวนี้คือ y น้อยกว่าเท่ากับบวกลบ3เนาะ ตัวนี้คือ0มากกว่าเท่ากับ0ต้องไปฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น range r คืออะไร range r คือตรงนี้ ปิด0ถึง3ปิดถูกปะอันนี้คือทำวิธีจริงแต่ถ้าวิธีลัดเราบอกว่าเอาใช้การเปรียบเทียบสิ เปรียบเทียบเลยดูนะเปรียบเทียบพี่เบิร์ดทำยังไง range r y min y น้อยที่สุดก็คืออะไรครับตัวนี้ต้องเป็น นี่เรามองให้เป็น y เท่ากับ square root 9ลบสี่เหลี่ยม y min น้อยสุดตัวนี้เป็น9 9ลบ9คือ0แสดงว่า y น้อยสุดเป็น0 0เห็นปะ y มากสุดตัวนี้เป็น0หายไปเหลือ9ถอดรูทได้3เนี่ย จบครับปิด0ถึง3ปิดเท่ากันไวไหมไวเห็นไหมไวมาก ทีนี้แสดงว่าเป็นไงครับไอ้ตัวนี้คือ x มากกว่าเท่ากับ0ก็เป็นไงมั่วนิ่มไม่ถูกขอไข่ผิดนั่นเอง โอเคสบายๆเนาะ ทีนี้จะสอนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราดูซิว่าเราสามารถวาดรูปได้สมมุติว่าพี่เบิร์ดจับยกกำลังสองมาปุ๊บมันคืออะไร ก็จะได้ y กำลังสองเท่ากับ9ลบ x กำลังสองถูกป่ะ ย้ายข้างก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ9เป็นสมการอะไรครับวงกลม เป็นสมการวงกลมอ่ะพี่เบิร์ดก็ว่าสมการวงกลมครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0ครับ แบบนี้ โอเคป่ะ รัศมีคือ3แสดงว่าตัวนี้เป็น3 0แล้วก็ลบ3 0เนี่ย ตัวนี้ขึ้นมาก็คือ0 3แล้วก็0ลบ3โอเค ทีนี้น้องดูครับว่าไอ้ตรงเนี้ยคือเนื่องจากว่า y เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ0ถูกป่ะแสดงว่าช่วงล่างเนี่ยไม่เอา โอเคช่วงล่างไม่เอาจะหาโดเมนฉายแสงเข้าไปที่แกน x ครับก็จะเป็นลบ3ปิดถึง3ปิด โอเคป่ะก็คือตรงนี้นั่นเองก็ไก่ถูก หาเลนฉายแสงขึ้นไปที่แกน y ก็คือได้0ถึง3ปิดก็จบครับขอไข่ผิดเห็นป่ะวาดรูปได้ก็เร็ว เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะโอเคเนื่องจาก y มากกว่าเท่ากับ0ข้างล่างก็ไม่เอาปิดทิ้งไปเลยมันจะเป็นกราฟแค่ครึ่งวงกลมแทน เคลียร์เนาะอ่ะดูต่อครับ NC8 พื้นที่เล็กๆก็ไม่มีปัญหาสำหรับเราโอเคป่ะสบายๆอ่ะดูต่อครับ fx คือตรงนี้ gx คือตรงนี้ แล้วจำนวนสมาชิกที่เป็นจำนวนเต็มของ range f intersect domain g มาดูกัน range f intersect domain g พี่เบิร์ตเอา fx มาเขียนให้ก่อน square root 1ลบ x ทีนี้คำถามแรกคือใช้เปรียบเทียบได้ไหม มันก็พอทำไหวนะถ้าน้องเปรียบเทียบอะแต่ว่าน้องดูครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น x มันไม่ได้เป็นบวกเสมอถูกป่ะเพราะฉะนั้นครับเราลองดูครับ เปรียบเทียบนะ y fx คือค่า y แปรผกผันถูกไหม ถ้า x มาก y จะน้อยx max y min x min y max โอเค ถ้า x มากสุดเนี่ยมันคืออะไรครับมากสุดได้แค่1ถูกป่ะ ถ้า x เป็น1 y ก็จะคือ0นั่นเอง โอเค ถ้าตัวนี้เป็นอะไรครับ x น้อยสุดx น้อยสุดบางคนบอกว่า x น้อยสุดก็คือเป็น0สิพี่แต่ว่าพี่เบิร์ตบอกว่า x มันเป็นอะไรก็ได้มันติดลบก็ได้มันเป็นลบตี้ได้ไหมล่ะ มันเป็นลบตี้ได้ครับ โอเคป่ะเพราะว่าลบลบมันเป็นบวกถูกป่ะแสดงว่า y มันจะเป็นไงครับ y ก็มากที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ range f แล้วครับก็คือนี่ปิด0ถึง infinity เห็นป่ะเปรียบเทียบก็เข้าทำได้ตลอดเลยขอให้เราเข้าใจมันเถอะ โอเคเนาะเรียบร้อย ต่อไปโดเมน G ครับ square root สี่เหลี่ยมจับสี่เหลี่ยมมากกว่าเท่ากับ0โดเมน G ก็จะได้เป็น32ลบ x กำลัง2มากกว่าเท่ากับ0 x กำลัง2ก็น้อยกว่าเท่ากับ32โอเคป่ะ เคลียร์เนาะแล้วตัวนี้เราเห็นว่า32เนี่ยมันคือ16คูณกับ2โอเคเพราะฉะนั้น x เราก็ถอด root ได้ติดบวกลบครับ16ถอดได้4 2ถอดไม่ออกก็เป็น4 root 2เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรเนี่ย4 root 2กับลบ4 root 2ช่วงปิดน้อยกว่าตอบช่วงลบก็ลากมาตรงนี้ตัวนี้คือโดเมน G โอเคป่ะ เลน f คือปิด0ถึงตี้0อยู่นี่ ถึงตี้ลากไป เพราะฉะนั้น intersect กันก็คือได้ช่วงนี้ โจทย์อยากได้สมาชิกที่เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นจำนวนเต็ม intersect กันมีอะไรบ้างมี0ถูกไหม มีตัวนี้ต้องดูก่อน root 2เนี่ยมันประมาณ 1.4 ถูกป่ะ 1.4 คูณ 4 ก็จะเป็น 5.6 ประมาณนี้เนาะประมาณ 5.6 เพราะฉะนั้น intersect กันก็จะมี 0 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นั่นเองโอเคมีกี่ตัว 2 4 แล้วก็ 6 ตัวครับเพราะฉะนั้น มีสมาชิก 6 ตัวนั่นเอง ได้ 6 ตัวก็ตอบ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นได้ 6 ตัวเนาะที่มันน้อยก็ไม่ต้องเขียนเยอะหรอกเสียเวลา ฝึกให้คล่องเนาะแล้วน้องก็จะทำได้เอง ไอตัวนี้มัน ตัว choice มันด้านไปอยู่หน้าถัดไปมันตีตกไปหน่อยเพราะฉะนั้นตอบ6ตัว6ตัวก็เลยตอบข้อ3ครับผมโอเคเนาะสบายๆดูข้อถัดไป N47 ครับ N47 บอกว่ากำหนดให้ fx คือ10กำลัง x gx ก็คือไอ้ก้อนนี้ถูกไหมจำนวนเต็มบวกที่มีค่าที่มากที่สุดของ range GOF เราก็ลองหาประกอบ GOF ให้พี่ก่อนครับ G O F X ก็คือ G แล้วก็เจอ O ปุ๊บผ่าวงเล็บแล้วก็ fx ถูกป่ะจำได้เนาะเพิ่งจะเรียนไปสบายๆอยู่แล้ว G ก็คือ G ครับ fx คือ10กำลัง x แบบนี้ โอเค คำถามแรก g ติ๋มคืออะไร g ติ๋มเท่ากับ square root 100ลบ3ติ๋มกำลัง2เพราะฉะนั้นก็จะได้ตัวนี้เท่ากับ นะ square root 100ลบ3ติ๋มตัวนี้คือติ๋มนะ10กำลัง x ติ๋มกำลัง2แบบนี้ โอเคป่ะติ๋มกำลัง2แบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้อะไรครับ square root 100ลบ3แล้วก็คูณ10ยกกำลังซ้อนกันจับได้ชี้กำลังคูณกันก็กลายเป็น10กำลัง 2x ได้เลย เคลียร์เนาะ ทีนี้ความสัมพันธ์มันคืออะไรล่ะ ความสัมพันธ์มันคือตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตัวเลขยกกำลังด้วยตัวแปร ตัวเลขยกกำลังด้วยตัวแปรเนี่ยเราจะเรียกมันว่า expo หรือว่า x ชื่อเต็มมันคือ exponential จำ3สหายกลายเป็นบวกได้ไหม3สหายกลายเป็นบวก 3สหาย กลายเป็นบวก สามสหายกลายเป็นบวกมีอะไรบ้างก็คืออะไรนะ square root ถูกป่ะ absolute แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะยกกำลังคู่3ตัวนี้จะเป็น3สหายกลายเป็นบวกถูกป่ะ square root อะไร absolute อะไรอะไรกำลังคู่จะเป็น3สหายกลายเป็นบวก expo เนี่ยเราเรียกว่าสหายตัวที่4สหายตัวที่4ก็คือเป็นบวกเสมอนั่นเอง3สหายกลายเป็นบวก expo เป็นสหายตัวที่4เพราะฉะนั้นครับตรงนี้พี่เบิร์ตบอกว่าอ๋อมันคือแบบนี้ได้เลยไหม เท่ากับ square root 100ลบด้วยเป็นบวกเสมอเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมได้เลยจบครับ โอเค เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะตัวนี้เป็นบวกเสมอ บวกเสมอ โอเคไหม ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าต้องการหา range ถูกไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราเขียนเต็มๆมันคือรูปนี้ พี่เบิร์ดมาเขียนให้แบบนี้นะ y เท่ากับ square root 100ลบสี่เหลี่ยม หา range ถูกไหม range ก็ใช้หลักการเปรียบเทียบได้เลยโอเค y min y min กับ y max y min y น้อยสุดก็คือไอสี่เหลี่ยมต้องคือเท่าไหร่ต้องคือ100ถูกป่ะถ้าสี่เหลี่ยมคือ100ปุ๊บตรงนี้ y min มันจะคือ0โอเคป่ะ โอเคเนาะถ้า y max สี่เหลี่ยมมันหายไปสี่เหลี่ยมมันหายไปมันก็ถอดออกมาคือ10โอเค ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคิดแบบนี้ range f เราจะได้เป็นอะไรปิด0ถึง10ปิดถูกป่ะ แต่พี่เบิร์ตบอกว่าแบบนี้ผิดครับ น้องบอกอ้าวทำไมผิดวะพี่ก็น่าจะถูกนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าสี่เหลี่ยมของพี่เนี่ยมันคือ expo expo เนี่ยมันต้องเป็นบวกเสมอถูกป่ะ มันบวกเสมอมันไม่มีทางเป็นศูนย์เมื่อไม่มีทางเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันอาจจะเป็น1มันเป็นอะไรก็ได้แสดงว่า y min เนี่ยไม่มีโอกาสเป็นศูนย์เมื่อไม่มีโอกาสเป็นศูนย์เนี่ยเพราะฉะนั้นจากที่มันเป็นช่วงปิดเนี่ย range f ที่ถูกต้องมันต้องเป็นช่วงเปิดครับก็คือเปิด0ถึง10ปิดนั่นเอง โอเคป่ะ อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวัง เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มีค่ามากที่สุดอ้าวเต็มที่มีค่ามากที่สุดคืออะไร ก็คืออะไรครับ <coughs> ขออภัยครับขออภัยตัวนี้นิดนึงนิดนึงนะนิดนึงนะ ไอตัวนี้ถูกต้องแล้วเมื่อตัวนี้มันไม่มีโอกาสเป็นศูนย์ถูกไหมถ้าตัวนี้เป็นศูนย์ถ้าตัวนี้เป็นศูนย์มันจะได้100 100ถอดออกมามันจะได้10เพราะฉะนั้นตัวนี้แก้ไขนะตัวนี้แก้ไขให้พี่นิดนึง เพราะฉะนั้นไอ range f เนี่ยมันเป็นศูนย์ได้เพราะศูนย์ตัวนี้มาจากไหนศูนย์ตัวนี้มาจากว่าไอตัวนี้มันคือ100ถูกป่ะ100ลบ100เนี่ยคือศูนย์ถอดออกมาเป็นช่วงปิดศูนย์เนี่ยปิดศูนย์ใช้ได้ แต่เป็น10เนี่ยใช้ไม่ได้ครับ10ใช้ไม่ได้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นศูนย์ไม่ได้เมื่อเป็นศูนย์ไม่ได้จากช่วง10ที่เป็นช่วงปิดเนี่ยต้องเป็นช่วงเปิดแทนเพราะฉะนั้น range f ที่ถูกต้องคือ ก็ว่าตัวเลขมันแปลกๆนะขออภัยครับ ปิด0ถึง9ปิดนั่นเอง เป็น10ก็ได้เนาะแต่ว่า10ต้องเป็นช่วงเปิดครับ เพราะว่าเป็น10ปิดไม่ได้แต่10เนี่ยเป็นเปิดได้เพราะ10เปิดก็ไม่มี10อยู่ดีเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุดจำนวนเต็มบวกมากสุดจำนวน เต็ม บวก มากสุด มากสุดก็คือได้แค่9เนาะเป็น10ไม่ได้เพราะว่า10เป็นช่วงเปิดนั่นเองโอเคครับ เรียบร้อยตอบ9นั่นเอง เพราะฉะนั้นขออภัยตรงนี้นิดนึงครับต้องระวัง x pro เป็นบวกเสมอเมื่อเป็นบวกเสมอแสดงว่าตัวนี้เป็น0ไม่ได้เมื่อเป็น0ไม่ได้ปุ๊บถ้าเป็น0มันถอดออกมาได้10แสดงว่าเป็น10ไม่ได้10ไม่ได้ปุ๊บก็ต้อง10เป็นช่วงเปิดแทนนั่นเองโอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับพี่เบิร์ตสรุปไปให้หมดแล้วเนาะหลักการเปรียบเทียบโอเคไหมหลักการเปรียบเทียบแล้วก็ root power แล้วก็ parabola เดี๋ยวเราจะไปลุยเรื่อง linear power กันครับ linear power คือเส้นตรงนั่นเองมาดูครับว่าพี่เบิร์ตมีเทคนิคอะไรดีๆให้เราครับไปรับชมจบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ตนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ตลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ตขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ